สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ นี่ฮะ ก็ ใกล้ปีใหม่แล้วนะฮะ นี่ผม อัดคลิปไว้นะครับ อัดคลิปไว้แล้วก็ตัวเองก็จะต้องไปทำภารกิจ นะฮะ พาครอบครัวนะฮะไปเที่ยวปีใหม่ นะครับผมก็ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ อยากให้ทุกคนนะฮะ พาครอบครัวนะฮะอยู่กับครอบครัวในวันปีใหม่นะฮะแต่ว่า Niantic นะฮะเขาก็ ไม่ปล่อยปละละเลยนะฮะให้เราได้อยู่ว่างๆนะครับ แต่ว่าเราเล่นเกมไปได้ครับ เล่นเกมไปได้นะครับ แล้วก็อยู่กับครอบครัวได้ด้วยนะครับผม ปีใหม่ทั้งทีนะครับผมก็มีทั้งเล่นเกมแล้วก็สามารถอยู่กับครอบครัวได้ชวนคนในครอบครัวมาเล่นได้นะครับผมเอามาดูกันดีกว่านะครับ ก็จากในรูปนะฮะก็จะมีพี่นกฮูกนะฮูดฮูดเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลยดูท่าแล้วนะครับอ่ะกิจกรรมฉลองปีใหม่กับโปเกมอนโกนะครับปี 2023 นะครับ จะเริ่มขึ้นในวันเสาร์ที่ 21 วันเสาร์ที่ 31 จนถึงวันพุธที่ 4 นะฮะ มกราคมไม่กี่วันเองนะฮะประมาณ 4-5 วันเองนะครับ โปเกมอนที่จะเปิดตัวนะครับผมเป็นพิกาจูสวมหมวกปาร์ตี้ทรงสูง <laughs> มันมาอีกแล้ว <laughs> ปีนี้ใส่หมวกสีดำ <laughs> เชี่ยมาบ่อยโคตรมาบ่อยจนน่าเบื่อนะครับ แล้วก็นก ฮูกนะฮะโยรุโนสึนะฮะโยรุโนสึนะครับจะสวม หมวกปีใหม่นะครับ ก็คือจะสามารถพัฒนาร่างได้แหละนะครับ ปกติไอ้พวกสวมหมวกจะไม่ค่อยสามารถพัฒนาร่างได้นะ อันนี้เขาพัฒนาร่างได้นะครับ แล้วก็พวกท้องฟ้านะครับ เสา ยิมต่างๆนะฮะเขาจะมีการตกแต่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันวันที่ 31 ว่าเขาจะตกแต่งยังไง นะครับ31 10 โมงนะ10 โมงนะฮะเริ่ม 10 โมงเอ้ยเริ่ม 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 31 2 ทุ่มนะครับ แล้วก็โอ้โหโอ้31 2 ทุ่มนี้ผมคงนอนอยู่แถวนู้นนะครับเขาแผงม้า <laughs> คงไม่มีอะไรให้จับ แต่เดี๋ยวจะรีวิวไปดูว่าบนเขาแผงม้ามีอะไรให้จับบ้างนะครับ แล้วก็มีไอเทมอวตารใหม่นะครับ เป็นท่าแล้วก็สติกเกอร์ อันนี้ข้ามไปแล้วกันนะฮะ อ่ะมาดูเผชิญหน้ากับโปเกมอนนะฮะในธรรมชาติ นะฮะ ในธรรมชาติเราจะเจอกับพิกาชูนะครับ โฮโอสวมหมวกปีใหม่ นะครับ แล้วก็วอลเปิลนะครับ หรือว่าเคมุสโซสวมหมวกปาร์ตี้นะครับ ตัวโปเกมอนมี3ตัวเองวะเนี่ย <laughs> นะครับปิกาจูสวมหมวกปีใหม่ <laughs> จะมาเลยนักหนา นะครับ แล้วก็ฮุดฮุดครับสวมหมวกปีใหม่นะฮะตัวนี้ตัวเก่านะ แล้วก็วอปเปอร์ครับสวมหมวกปีใหม่สวมหมวกปาร์ตี้นะฮะสวมหมวกปาร์ตี้ หมวกปาร์ตี้ใหญ่กว่าตัวมันอีกนะครับตัวนี้ก็มี shiny ด้วยแล้วก็สามารถพัฒนาร่างได้2ร่าง นะครับผม ก็การพัฒนาร่าง2ร่าง ผมจำไม่ได้นะ ว่าตัวหนึ่งต้อง Attack สูงหรือเปล่าอีกตัวหนึ่งต้อง Defense สูงหรืออะไรเงี้ยแหละผมจำไม่ได้นะต้องลองไปดูอีกทีหนึ่ง ฟักไข่ครับไข่7กิโลนะฮะไข่7กิโลก็จะมาจากของขวัญของเพื่อนนะครับที่ส่งมานะครับถ้าเรามีพื้นที่ว่างของไข่นะครับก็จะสามารถได้รับไข่7กิโลจากการเปิดของขวัญ ก็จะมากับพิชูสวมหมวกปาร์ตี้ <laughs> ไม่ว่าร่างไหนมึงมาสวมหมวกตลอด สวมหมวกคนละอย่างนะครับ ดูดีๆนะพี่ชูสวมหมวกปาร์ตี้นะ กับพิกาชูจะสวมหมวกคนละแบบนะครับ แล้วพี่ชูก็มี shiny ด้วยนะฮะแล้วก็น้องปีครับ เชอร์ฟ่านะครับ เชฟฟ่านะครับ ภูรินนะฮะอิกกี้พับนะครับอิกกี้บับนะครับ โทเกปี้ครับแล้วก็บราวกี้นะฮะสมูจุ่มครับ แล้วก็อิเลคิดแม็กบี้อาซูริลแล้วก็ไวนัทนะครับ ทั้ง3ตัวนะครับเอ้ยไม่ใช่ทั้ง3ตัวสิทั้งหมดเนี่ยนะฮะเป็น baby หมดเลย นะครับเป็นโปเกมอน baby นะครับ คุณลักษณะเด่นของโปเกมอน baby ก็คือถ้าสมมติตัวไหนที่เราอยากได้แล้วก็จะพัฒนาร่างเพื่อจะไปใช้ PVP นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นี่ตัวนี้เอาไป PVP ได้นะครับหมายถึงพัฒนาร่างไปถึงร่างที่3นะฮะรวมถึงภูลินด้วยนะครับ เวลาจะพัฒนาร่างนะครับ baby เนี่ย เวลาเปิดท่าที่2จะใช้ดัตน้อยกว่า นะฮะน้อยกว่านะครับอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวผม ให้ดูนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายจอมาให้ดูเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะนี่ปุ๊บ baby มีไหม baby อ้าวไม่มีว่ะ นะฮะ ผมต้องมีเก็บไว้สิCLE นี่มาแล้ว นี่นะฮะ นี่เห็นไหม New Attack ข้างล่างนะฮะภาษาไทยก็จะเป็นเพิ่มท่าใหม่ จะใช้แค่ 10,000 นะฮะแล้วก็ใช้ Candy 25 นะฮะเนี่ย New Attack เห็นไหมตรงนี้ นี่เดี๋ยวผมวงก่อน อันนี้คือที่เพิ่มท่าใหม่นะครับนี่จะใช้แค่ 10,000 นะครับแต่ถ้าเป็นร่างที่3นะฮะ อ๋อนี่เปิดไปแล้ว เอานี่ก็เปิดไปแล้ว เปิดไปแล้วหมดเลย นะฮะ นี่ นี้เป็นท่าที่ร่างที่2ของเขานะฮะเห็นไหม ตัวนี้ก็ 10,000 เหมือนกันนะครับไม่ต่างนะแต่ไปหาดูตัวต่างโอ้เปิดอะไรตัวนี้วะ <laughs> อีเลคิดแล้วกันอีเลคิด อีเลคิดอยู่ไหนวะมีมันต้องมีกับเขาแหละนะครับ นี่ อีเลคิดนะฮะตัว baby ทั้งหมดเนี่ยนะครับเวลาจะ นี่เห็นไหมนี่ New Attack จะใช้ 10,000 นะครับ แต่ถ้าเป็นร่างที่2นี่จะใช้ 75,000 เลยนะ นี่เห็นไหม นะครับ แล้วเป็นร่างที่3ล่ะ นะครับนี่ร่างนี้โคตรโหดนี่ใช้อันนี้โอ้ยอันนี้มัน 90,000 นะมันไม่ใช่อันนี้มันเป็น นี่ 75,000 เห็นไหมนี่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครได้ตัวไหนที่เป็น baby นะครับ แล้วอยากจะ ไอ้อะไรนะอยากจะ เอาตัวเนี้ยอะไรเฮ้ย จะเอาไปใช้ PVP แน่นอนนะครับก็ ให้ เขาเรียกอะไร ให้เพิ่มท่าก่อนที่จะพัฒนาร่างนะครับให้เพิ่มท่าก่อนที่จะพัฒนาร่างนะ LG ผมไม่มีว่ะ IG ไอตัวนี้ผมไม่มีเอ๊ะทำไมมีน้อยจังวะ โทเกปี้โทเกปี้นี่ก็จะชัดเจนนะ นี่โทเกปี้ อี อยู่ไหนวะโอ้โหนี่ เห็นไหม ปืด เนี่ยฮะอุ้ย ตึ๊บ New Attack ครับ 10,000 เห็นไหม แต่ถ้าเป็นร่างที่2เขาโทเกติก จะเป็น 50,000 เห็นไหมเพราะฉะนั้น ถ้าได้ baby แล้วอยากเอาไป PVP นะฮะเพิ่มท่าเนี่ยนะครับควรจะทำตอนที่เป็นร่าง baby เพิ่มท่าในตอนที่เป็นร่าง baby นะครับ แล้วค่อยพัฒนาร่าง นะครับแล้วค่อยพัฒนาร่าง นะครับ คือความสามารถทุกอย่างมันจะไม่แตกต่างกันนะครับไม่ว่าคุณจะอัพพลังก่อนหรือเพิ่มพลังทีหลังอะไรเงี้ยไม่แตกต่างคืออย่างนี้การเพิ่มพลังหรือ power up ตรงเนี้ยนะฮะ สิ่งที่คุณเห็นไหมฮะนี่ การเพิ่มพลังเนี่ยไม่ว่าจะเพิ่มพลังตอนเป็นท่า baby นะครับเป็นร่าง baby หรือตอนโตเป็นร่าง3แล้วไม่ต่างกันนะครับไม่ต่างกันนะครับอันนี้เป็นแค่เลเวลนะฮะนี่ฮะ นะ นี่ นะเวลาเรากดพัฒนาร่างอะตรงเนี้ย นะฮะเอาให้ลบไงวะ <laughs> เดี๋ยวนะ มันคือเลเวลของโปเกมอนครับ นะฮะ การเพิ่มพลังคือการเพิ่มเลเวล นะฮะจะเพิ่มเลเวลก่อนพัฒนาร่างหรือหลังพัฒนาร่างไม่ต่างกันนะครับไม่ต่างกัน แต่ New Attack ต่างครับ ถ้าเป็นร่าง baby จะใช้ dust น้อยกว่านะครับนี่ dust น้อยกว่า นี่เห็นไหม ร่างที่3เนี่ย นะฮะ50,000แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็คือการ power up เห็นไหมเมื่อกี้ตัว baby มัน ไปไกลกว่าด้วยนะฮะนั่นมันคือเหมือนกันนะครับสุดท้ายมันจะมาสุดตรงนี้เหมือนกัน ไม่ว่าจะอัพก่อนหรือหลังนะฮะพัฒนาร่างแต่ว่าการเพิ่มท่า นะฮะถ้าเป็นไปได้มีตัว baby นะครับเพิ่มท่าที่ตัว baby จะนะฮะ เพิ่มท่าที่ตัว baby นะครับ จะใช้ Stardust น้อยกว่า ตามนี้ละกันนะครับอันนี้ผมเอาออกก่อน ตามนี้นะครับ ถ้าได้ตัวไหนแล้วอยากเอาตัวนั้นไป PVP ให้เพิ่มท่าตรง baby ก่อนนะฮะตัวที่น่าสนใจนะครับ ตัวที่น่าสนใจก็มี3ตัวนี้4ตัวเลยแล้วกันนะครับเอาไป PVP ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เอาไป ตีบอสตียิมได้ PVP ไม่เท่าไหร่ นะครับ2ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ก่อนตัวนี้เทพ PVP เลย นะฮะเป็น meta แล้วกันเป็นถือว่าเป็น meta แล้วกันนะครับตัว PVP ลีก 1,500 ร่างที่3เขานะ อาซูมาริวนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นี่ ลีก500ครับลีก500เขาเก่งอยู่นะครับ อ่ะ ตัวพวกนี้นะ PVP นะครับ ตัว นี้ ตีบอสตียิม นะครับ ตัวนี้ PVP ลีก 1,500 ตัวนี้ PVP ลีก500นะครับอ่ะประมาณนั้น แล้วก็จะมีงานวิจัยภาคสนามใหม่นะฮะให้เราทำด้วยนะไม่รู้อะไรนะครับ แล้วก็ตีบอสครับนี่ตีบอสก็จะมีฟูจิกิดาเนะนะฮะฮิโตคาเงะสนิกเมะนะครับแล้วก็พิกาชูแล้วก็โฮโฮโฮหรือว่าฮูดฮูดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าบาโบซอลสวมหมวกเนี่ยมันมีร่างที่พัฒนาร่างได้ไหมนะครับแต่ก็สามารถเก็บเอา candy ได้นะครับ บอส1ดาวก็ถ้าใครอยากได้สายสะสมก็ตีตัวนี้แหละนะครับ ส่วนบอส3ดาวนี่ฮะตัวที่เอาไปใช้งานได้มีตัวเดียวเลยตัวนี้ นะครับ ส่วนบอส5ดาวเป็นลิซิแลมครับเดี๋ยวรอผมกลับมาผมจะพาตีนะ เลื่อนเมกาฮากาเนลก็ตีกันเอาเองแล้วกันผมไม่ค่อยชอบตีเมกาแล้วก็ลิซิแลมนะครับจะได้ท่าใหม่ด้วยนะฮะชื่อ Fusion Flame นะครับหรือว่า Cross Flame นั่นเองนะครับ ตัวนี้น่าจะเอาไป PVP ได้นะฮะท่านี้นี่นะฮะแล้วก็ไปตีบอสได้ด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีคำท้าทายนักสะสมมาใหม่นะครับคำท้าทายนักสะสมมาใหม่ แล้วก็จะมีโบนัสในกิจกรรมนะครับ ระยะฟักไข่จะลดลงครึ่งหนึ่ง นะครับลดลงครึ่งหนึ่งแล้วก็ถ้า นะฮะ การฟักไข่3ใบแรก นะครับถ้าคุณเปิดการใช้วิดเจ็ต จะลดลง1ใน4เลยนะครับ จาก2โลนะฮะลดครึ่งหนึ่งก็5โลเดียวใช่ไหม แต่ถ้า3ใบแรกนะครับลดลง1ใน4ก็เหลือแค่เท่าไหร่500เมตร นะครับ แต่ต้องเปิดใช้ widget นะ widget เป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูนี่ widget นะครับ widget อันนี้ผมเป็น Android นะรู้สึกว่า บน iOS ผมก็มีนะ มีทำคลิปไปแล้วนะครับนี่ผมให้ดูของ Android แล้วกันนะครับ widget ของ Android ของผมจะกดนะฮะค้างไว้แบบนี้ นะฮะกดค้างที่หน้าจอของแต่ละยี่ห้อผมไม่รู้นะครับไปดูเอาเอง แล้วก็เลือก widget นะครับจะมี widget ของ Pokemon Go อยู่ ปืดนี่ไหนวะ นะก็เลื่อนหา อันนี้เขาเรียก widget นะครับ widget ปึ้งปึง นี่ ไหนวะโอ้ยทำไมมีรูปหมาด้วย widget นี่ฮะ widget ซึ่งของผมมันมีเยอะเหลือเกินครับก็เปิดใช้ปุ๊บ นี่ ไม่มีไข่ไม่มีไข่เลย <laughs> ไม่ได้ฟักไข่ละ เอ้าไม่ได้ฟักจริงด้วย นะฮะนี่ป๊าบ นี่ฟักก่อน แล้วก็ไปดูสิ ก็มีนี่ นะฮะ รีมูฟไปก่อน นะครับ กดค้างหรือกดนี้ก็ได้แล้วก็เลื่อนหาโปเกมอนโก นี่ไปดูกันเองนะแต่ละยี่ห้อผมว่าไม่เหมือนมันจะขึ้นมาแบบนี้ ถ้าฟักไข่2ใบมันก็จะขึ้นมาอีกนะครับอันนี้คือการเปิดใช้งาน widget นะครับก็เปิดไว้เลยนะครับเปิด widget ไว้เลยครับใช้งานไว้เลยนะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้ นะครับถ้ามีหลายใบมันก็ขึ้นหลายใบแล้วก็ค่อย มาฟักไข่ นะครับอันนี้ทำไว้ก่อนนะทำไว้ก่อนกิจกรรมได้เลยนะครับทำไว้ก่อนกิจกรรมได้เลยจะได้ไม่ลืมนะครับนะ ไปดูเอาเองนะ เรื่องการเปิดใช้ widget ก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่มีอะไรมากก็ ไม่มีตัวอะไรเด่นๆนะครับ ไม่ค่อยมีตัวอะไรเด่นๆในการเอาไปใช้งาน PVP เท่าไหร่นะครับ ก็ ใกล้สิ้นจะสิ้นปีแล้วนะฮะจะขึ้นปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขออวยพรนะฮะให้ทุกคนนะฮะที่ติดตามช่องแล้วก็ติดตามเพจนะครับของ PoGO Trainer นะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง นะครับ ขอให้มีความสุขกับชีวิตนะฮะ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตและการงานนะครับผม แล้วก็ขอให้ทุกคนนะฮะเล่นโปเกมอนอย่างมีความสุขและขอให้ได้ shiny IV 100กันทุกคนเลย